เรือนจำกลางตากจัดนิทรรศการ5ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์ตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ค่ะ นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดนิทรรศการ5ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์โดยนายบำรุงจันทร์บ้านคลองผู้บัญชาการเรือนจำกลางตากได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดนิทรรศการโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและญาติผู้ต้องราชทัณฑ์เข้าร่วมงานณบริเวณลานอเนกประสงค์เรือนจำกลางตากนายบำรุงจันทร์บ้านคลองผู้บัญชาการเรือนจำกลางตากกล่าวว่าการจัดงานนิทรรศการ5ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ในเรื่องการควบคุมการแพร่ระบาดและการปราบปรามยาเสพติดตลอดจนสิ่งของต้องห้ามในเรือนจำให้ได้ผลอย่างยั่งยืนโดยการจัดระเบียบเรือนจำการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีวินัยมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมีความคิดทัศนคติที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยนิทรรศการ5ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์ประกอบด้วยก้าวที่1การปราบปรามยาเสพติดและโทรศัพท์มือถือก้าวที่2การจัดระเบียบเรือนจำก้าวที่3การฝึกวินัยผู้ต้องขังก้าวที่4การพัฒนาจิตใจด้วยหลักสูตรสังฆศาสมาธิและก้าวที่5การสร้างการยอมรับจากสังคมทั้งนี้เรือนจำกลางตากได้นำเสนอผลการดำเนินงานในรูปแบบนิทรรศการเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นความภาคภูมิใจแก่หน่วยงานและเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติมีความตั้งใจในการที่จะยกระดับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังให้ได้มาตรฐานฝึกฝนอบรมในวิชาชีพเพื่อคืนคนดีสู่สังคมโดยการถ่ายทอดผลดำเนินงานให้หน่วยงานภายนอกและภาคีเครือข่ายให้ได้รับทราบและนำไปเผยแพร่ต่อไป